อ๋อขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ทรมานกายไปอีกสักพักหนึ่ง กายมันเป็นก้อนทุกข์ ลองอดทนนั่งต่อเนื่องให้ได้อีกสักพักหนึ่ง โดยการสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ไม่ต้องพนมมือวางกายให้สบาย วางใจให้สบาย ฟังไปด้วยสำเนียกโน้ม สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ อย่าไปบังคับลมหายใจ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆนี่อันนี้เป็นอุบาย กายของเราก็มีความรู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็มีความสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรานี่แหละ เราพยายามสร้างขึ้นมาให้เกิดความเคยชินแล้วก็ให้ต่อเนื่องตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ เพียงแค่เรื่อง ศิลปะของการหายใจเข้าออกซึ่งเรียกว่าอานาปานสติพวกเราก็ไม่ค่อยจะศึกษาค้นคว้ากันให้ต่อเนื่องอาจจะรู้อยู่เป็นบางช่วงบางครั้งบางคราว ทำอย่างไรเราถึงจะสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องเวลาลมวิ่งเข้ากระทบปลายจมูกมีความรู้สึกรับรู้อยู่ ลมหายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินเขาเรียกว่า อานาปานสติมีความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ปัจจุบันทุกขณะลมหายใจเข้าออกคำว่าปัจจุบันคือลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ แล้วก็รู้จากหนึ่งสองสามสี่เป็น รู้ทุกครั้งที่ลมวิ่งเข้าวิ่งออก นั่นแหละเขาเรียกว่าปัจจุบันธรรมถ้าเรามีความรู้ตัวตรงนี้ ใจปกติเราก็จะรู้ใจของเราเกิดเราก่อตัวส่งออกไปภายนอกเราก็จะรู้ รู้อาการของใจความคิดจะผุดขึ้นมาใจกับอาการของความคิดเขาเคลื่อนกันไปรวมกันได้อย่างไรตรงนี้แหละสำคัญ ถ้าเราสังเกตทันเรารู้เท่าทันในปัจจุบันเราก็จะเห็นอาการใจกับอาการของใจแยกออกจากกัน ซึ่งเรียกว่าวิปัสสนา เพียงแค่แยกเพียงแค่เริ่มต้น ใจของเราก็จะพลิกง่ายขึ้นมาก็เรียกว่าว่างโล่งโปร่ง ใจก็จะเบากายก็จะเบา สัมมาทิฏฐินี่แหละเขาเรียกว่าความรู้แจ้งเห็นจริงเปิดทางให้เพียงแค่เริ่มต้นของการเดินปัญญา ถ้าเรารู้ตามดูตามเห็นการเกิดการดับของความคิดที่มาปรุงแต่งจิตปรุงแต่งใจใจก็ว่างรับรู้อยู่ก็จะเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงของขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป น้อยคนที่จะเข้าไปรู้ไปเห็นตรงนี้ถ้าไม่มีความเพียรที่ต่อเนื่องกันจริงๆอีกอย่างหนึ่งนั้นถ้าไม่ถึงกาลถึงเวลาก็ยากอยู่นะ เหมือนกับเราปลูกต้นไม้นี่แหละปลูกผลไม้สักต้นเราจะไปเร่งมาต้องออกดอกวันนี้ออกผลวันนี้อันนั้นเป็นไปไม่ได้แต่เราต้องหมั่นดูแลหมั่นให้น้ำหมั่นให้ปุ๋ยหมั่นดูแลเขาถ้าเขาเจริญเติบโตขึ้นมาแล้ว ต้นไม้ถ้าเป็นไม้ดอกไม้ผลเขาก็จะออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้ดอกเราก็ได้ดอกเราไม่อยากจะได้ผลเราก็ได้ผลเพราะว่าการดูแลการ ดูแลรักษาของเรามีนั่นแหละการปฏิบัติจิตก็เหมือนกันเรามีความเพียรหรือไม่ เรามีศรัทธาเรามีความเสียสละเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนเรามีพรหมวิหารมีความเมตตา แล้วก็มีการสังเกตการวิเคราะห์การเจริญสติเป็นอย่างนี้นะ การเจริญสติที่ต่อเนื่อง การควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ การให้อภัยทานการอโหสิกรรมเราหมั่นบ่มหมั่นเพาะ กำลังสติกำลังศรัทธาหมั่นบ่มหมั่นเพาะอานิสงส์ผลบุญผลทานของเรา ถ้ามันเต็มมันก็เต็มถ้าเต็มแล้วมันก็อิ่มไม่มีความทะเยอทะยานอยากไม่มีความอยากไม่มีความหิวโหย เราไม่อยากจะได้เราก็ได้เราไม่อยากให้ใจของเราสงบเราก็ต้องสงบเพราะว่าใจของเราไม่มีความอยาก นี่ใจของเรา นี่ตั้งแต่ความอิ่มความปิติความสุขเหมือนกับเราได้ทำบุญเวลาเราเราได้ทำบุญแล้วจิตใจของเรามีความอิ่มมีปิติมีสุขนั่นแหละคือตัวบุญนั่นแหละคือตัวธรรม ทำอย่างไรเราถึงจะรักษาตรงนี้เอาไว้ให้ได้ตลอดเราก็พยายามสร้างอานิสงส์ บารมีของเราให้ได้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา การสังเกตการวิเคราะห์การทำความเข้าใจการสำรวจการหมั่นพร่ำสอนใจของตัวเราเอง อยู่ตลอดเวลาอยู่คนเดียวเราก็พยายามรู้ใจรู้กายของเราอยู่หลายคนเราก็พยายามรู้กายรู้ใจของเรา อยู่ที่ไหนเราก็จะได้ฟังธรรมอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่ใช่ว่าจะไปวัดไปปฏิบัติธรรมที่นั่นที่นี่ถึงจะเป็นการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าบุคคลที่มีปัญญาการเจริญสติการควบคุมใจการสังเกตกายใจใจที่คลายออกจากกิเลสใจที่คลายออกจากขันธ์ห้ามันวิเคราะห์สติความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่เรามีความเกียจคร้านหรือไม่เรามีความขยันในระดับไหนเรามีความรับผิดชอบต่อตัวเราต่อคนอื่นมันจะโล้นออกไป เราก็ต้องพยายามทำให้ฝึกหัดให้เกิดความเคยชินในตัวของเราเราไม่อยากจะได้รับความสงบเราก็จะได้รับความสงบ เราไม่อยากจะได้สมาธิมันก็ได้ถ้าการกระทำให้ถูกวิธี ในหลักธรรมท่านให้ละความอยากละความบังแต่การสังเกตการวิเคราะห์การดับการทำความเข้าใจตรงนี้ให้มีให้เต็มเปี่ยม ทุกเรื่องเลยในชีวิตของเรา ไม่ใช่ว่าจะไปวัดไปนุ่งขาวห่มขาวแล้วเป็นการปฏิบัติอันนั้นก็ยังไม่ใช่อยู่อันนี้นั้นเป็นแค่เพียงรูปแบบ เราต้องอยู่กับวัดเราต้องอยู่กับพระทำใจของเราให้เป็นพระพุทธะก็คือผู้รู้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ที่ใจของเรา ให้สร้างขึ้นมาสติไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมาใจของเรายัง แข็งกระด้างเราพยายามละความแข็งกระด้างใจของเรามีกิเลสเราพยายามละกิเลสออกจากใจของเราจะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาล้วนๆ ทำหน้าที่ให้ถูกต้องอยู่กับสมมุติเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติ อะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติทุกเรื่องเลยตั้งแต่การก่อตัวของจิตความคิดเล็กๆน้อยๆความคิดเกิดขึ้นจากตัวตัวใจหรือความคิดเกิดขึ้นจากอาการของใจหรือความคิดที่เกิดขึ้นจากสติปัญญาส่วนสมองของเราเราต้องแยกให้ชัดเจนส่วนสติส่วนใจใจอยู่กลางใจ ปัญญาอยู่ส่วนสมอง ความรู้ตัวเราต้องพยายามสร้างขึ้นมา ให้ชัดเจนทุกเรื่องเราก็จะหมดความสงสัยหมดความลังเล แก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรานอกนั้นก็มีตั้งแต่ประโยชน์สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ในโลกนี้ฝากฝังเอาไว้ไอ้โลกหน้าถ้าเราเราทำปัจจุบันดีอนาคตก็จะออกมาดีเองต้องพยายามหมั่นพร่ำสอนใจตัวเรานะแก้ไขตัวเราตลอดเวลามีโอกาสเราได้สร้างบุญสร้างกุศลกันร่วมกันอยู่ตลอดเวลาสร้างไปเถอะ เพียงแค่เล็กๆน้อยๆก็เป็นอานิสงส์ติดตามตัวเราไปเพียงแค่เริ่มคิดคิดดีทำดีการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมให้ละอายในสิ่งที่ควรละอายให้กล้าในสิ่งที่ควรกล้า บุคคลที่มีปัญญาไม่ต้องไปฟังมากไม่ต้องไปพูดมาก มันวิเคราะห์มันสำรวจตรวจตาดูตัวเราตลอดเวลา หมดความสงสัยถึงจุดหมายปลายทางทีนี้เราจะละได้เด็ดขาดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราอ่ะลองทำใจของเราให้สงบมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ทำจิตของเราให้โล่งให้โปร่งทำจิตของเราให้ว่างสูดลมหายใจให้ลึกๆยาวๆแล้วผ่อนลมหายใจมายาวๆอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าสัมผัสของลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนสักพักนะ อ่ะปากันไหวปาพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อเอาอันนี้เพียงแค่ย้ำแค่เตือนแค่เล่าให้ฟังเท่านั้นเอง